สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงมือถือ vivo Z ห้า X นะครับ ปี สองพันยี่สิบ หลังจากเปิดตัว vivo Z ห้า X สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของทาง vivo นะครับ ที่ได้มาดีไซน์จอไร้ขอบพร้อมเจาะรูกล้องหน้านะครับ ในปีที่ผ่านมาล่าสุดนี้ vivo ประเทศจีนได้เปิดตัว vivo Z ห้า X สองพันยี่สิบ รุ่นอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบ ออกมาเพิ่มเติม โดยสเปคที่ให้มานะครับ มีดังนี้เลยครับ อย่างแรกนะครับ หน้าจอตัวนี้จะให้มา หกจุดห้าสาม นิ้ว ขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสามเก้า x เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามสาม x แปดจุดแปดห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สองร้อยสี่จุดหนึ่ง กรัม หน้าจอเป็น แอล ซี ดี นะครับ มีอัตราส่วนอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี นะครับตัวนี้ สแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องมาพร้อมชิปประมวลผลเป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง Octa Core พร้อม จี พี ยู นะครับ Adreno หกหนึ่งหก พร้อมแรม สอง ขนาดมี หก จิกกับ แปด จิก ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ หรือ ROM ตัวนี้จะมี สอง ขนาดเหมือนกัน มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก จิก เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้ กล้องหลังนะครับมี สาม เลนส์เลย มีเลนส์หลักอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดแปด และเลนส์ที่ สอง เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ อีก แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้กว้างสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ที่ สาม เป็นเลนส์ macro นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ตัวนี้กล้องหน้าให้มา สิบหก ล้านเช่นเดียวกัน เอฟ สองจุดศูนย์ นะ พร้อมช่องหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้ ตัวนี้ยังไม่โดนตัดทิ้ง ส่วนสัญญาณเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้สามารถรองรับ ห้าจี เลย แล้วก็มี Wi-Fi หก ด้วย แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบ ด้วย แบตเตอรี่ที่ให้มาจะเต็มมา ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย พร้อมระบบชาร์จไฟอีก สิบแปด วัตต์ ตัว vivo Z ห้า X สองพันยี่สิบ นะครับ จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สี มีสี Aura Blue กับสีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ มาดูในส่วนราคากันบ้าง รุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือประมาณเงินไทยก็ หกพันสามร้อย บาท ส่วน แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือราคาในไทยก็ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาท และนี่คือสเปคทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ